สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายยูนมางานขาวดำจ้า
หอดได้ดอกแล้วเลย
มางานขาวดำจ้า พอท่านถึงเวลาก็สิพากันออกไปเอาน้ำ ช่วยกินก่อน ยายยาย
แล้วปลาได้ถือคนละโตน
ยายก็สิพากันไปเอาอันน้ำให้ควายกินก็ดิจังสิมา
จ้าจ้าจ้า
น่ะ
นับแม่นับโตแม่คนละโต
น้ำให้ควายกินก่อนจ้ะท่านถึงเวลา ส่งสการ
ยัง
คุณถือยางแง่งไปถ่า
เพราะว่าผมมา
ถือยางแง่งไปถ่าเดี๋ยวเอารถออกก่อน
มาไว้ก็เพราะว่าผมไปตามเป้าผมหมด
มาไปทางนั้นบ่
ไปตามเป้า
ทางมาทางพี่เด้อ เอ้ย เดี๋ยว ชวนพี่สาวไปเอาน้ำให้กล้วยก่อน สิ ส่งสการเพิ่น จังสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะแม่ยายยูนก็ได้มีแต่ ถ่าย รูปจั่งซี้ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ย ไป
ขึ้นรถขึ้นรถ
รถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปเอาน้ำให้ช่วยกินก่อนจ้าพี่น้อง ถ้าได้ถึงเวลาส่งสการดอกเนาะ ทำธุระหน้าที่ซะก่อน <laughs> บ่มีผู้เฮ็ดให้เนาะ
มีผู้เฮ็ดให้
เฒ่าก็ไปบ่ได้
ถ่ายอิหยังเบิ่ง
เอานี่ล่ะไปนำทางนี่ล่ะ
เอาก็ได้ <laughs> ถ่าย
ทางไป
รูปจั่งซี้ล่ะติ
มาแต่บ้านงานนั่นล่ะก็สิ ลัดไปนี่ก็ไปเอาน้ำให้ควายกินเฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังให้ควายกินซะก่อน
พักกินเฮ็ดโป่งอีกไป
แนมเบิ่งแหน่
<laughs> บ่ได้ก็ โอ้ยบ่ทันปลงปานใดดอก
แนมเบิ่งแหน่ โอ้ยน้อยๆอยู่
อยู่ต่ออยู่นั่นพ่อใหญ่แหลมเก็บเอาตั่ว
บ่
เออ
ผู้ร้องแล้วก็ผู้ร้องก็สิไปแล้วเนาะ
แม่น
ร้องไปแล้วไปแล้ว
ต่อ ต่อเราเก็บผักแหมพ่อใหญ่แหลมเก็บ อยู่ต่อแหม
โอ้
บอกเฟียง ใหญ่อั่นเด้
ชมวิวธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆพี่น้องเอ้ยเหมือนเดิมตามเดิมค่ะ ได้อยู่กับน้องสาวคนเดิมจ้า วันนี้กล้วยบ่ได้ออกจากห้องนอนดอก
นี่กล้วยบ่ออกคอก ไว้ในคอกกินมาม่า <laughs> มาม่าเลยมื้อนี้
งานส่งสการจ้า กินมาม่าคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ
เอาตำมันนั่นเด้อให้เขาใกล้ๆ
เอางานนี่ก็บ่ทันเอาออกอยู่ถ้าโดนๆก็ได้
โอ้ยกินมาม่ามื้อนี้กินมาม่า
มันมีผู้อันนั้นบ่ โอ้ยย่างไปหามาม่า
<laughs> มื้อนี้กินมาม่าได้กล้วยเอ้ย ออกไปก็กิน้หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกไปก็ได้มันแห้งโพด
โอ ย แม่นมันแห้งมันเละ
เบิ่งเบิ่งแนมเบิ่งหน้า
อยู่อั่น
<laughs>
เอารถเข็นบ่บัดนี้ มีน้ำเข็นมาไว้ไปน้ำ
น้ำบ่ หลาย
ฮะ แต่ว่าลมๆกินบ่หลายดอกติน้ำมื้อนี้กินมาม่าไว้ก่อนเด้อสาวๆเอ้ยแม่นออกไปทงหน้างานหน้าก็บ่มีหญ้าดอกเนาะ ฝนบ่รินใส่เสีย มีจักถัง เอา พ่ออิ่มมันบ่ล่ะ
ทั้งนี้
3ตัว
ตัวนี้มันบ่อยาก
ชมบรรยากาศ บ้านๆเหมือนเดิมล่ะพี่น้อง มื้อนี้มีภาระหน้าที่ <laughs> ไปส่งสการจ้ะพี่น้อง พวกก็นอนในห้องเหมือนเดิมนี่ละ ไอ้สิไปสูกน้ำมาไว้อีกบ่นี่ ไม่จังได มันบ่หิวมันล่มอยู่ มันอากาศเย็นๆล่มๆอยู่นะ
แต่ว่าตัวนี้
มาตั้งไว้ซื้อนี่หิวมันสิดูมากินได้บ่ เออ
แต่มันสิความถิ่ม
เห็นบ่
เออคันไว้ใกล้มัน
นี่แหมไว้นี่แหม โอ้ยบ่หลุมเนาะ เอาไว้ประตูนี่แหมประตูทางเข้านี่แหม นี่แหม เอ้ย แล้วกันอยู่ห้อง เหมือนเดิมนั่นละ ห้องนอนควาย <laughs> โอ้ยกลับไปนี่สิไปเข้าห้องน้ำซะก่อนแล้ว แต่ว่าก็ทันเวลาเพิ่นอยู่ดอกเพื่อเพิ่นสิยิงตุ่มๆ ใส่รถเข็นอยู่ใส่ เอาเสียเฟืองลงอีกแล้วเอาถังไปใส่น้ำ โอ้ ก็แต่อีกคันหนึ่งจอดอยู่นี่ก็ยังมันมีสองคัน โอ้ หอบเฟืองลงก่อน ไปละมัดไว้จังใดล่ะที่บ่ โอ้ย ตุนเสือกที่ข้างใด โอ้ยหาตุนเสือกบ่เห็นดอก <laughs> ผู้ดึงมัดผู้ดึงหา อีกาห้องแล้ว ส่วนห้องแห้งเนาะอีกาไหม พากันกินแต่มาม่าโอ้ เบิดมือ มาแตะทรงสการผุนแล้วจังมาเบิ่งอีก ถังน้ำก็เบิดแล้ว เลยเอาถังน้ำขึ้นรถสุกสุกไป เปิดเอาน้ำอยุดพุ่นละสวน ไม่ใช่เถ่าเหมือนเดิมละจ้าพี่น้อง สุกมาไว้ก็ให้กล้วยกิน
น้ำ บ่กินจ้อย
บ่กินดอกมันร่มมันเย็นอยู่
หนาวอยู่
มันหนาวหนาวอยู่แม่แต่คนก็ยังหนาวเนาะ ตอนย่างไปอันส่งสการพุ่นแล้วมันจังสิแดด อันออกแน่ แม่นจังสิฮ้อน เบิ่งบรรยากาศ ธรรมชาติบ้านๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ย่ายูนก็บ่มีแนวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งงามๆดอกเบิ่งตาม ภาษาบ้านๆเฮานี่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามให้ย่ายูนนำเด้อจ้า ขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆจ้า ทุกๆคนทุกๆท่านที่ผ่านมากดติดตามให้ก็ขอบพระคุณเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า เว้าบ่ม่วนเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยห่าลางเทื่อก็หลงปากเว้าไป ตามภาษาบ้านๆเฮาล่ะภาษาบ้านเฮาเนาะภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮา ยืนแนมเฮ็ดหยังกินมาม่าเร็ว กินมาม่ากินมาม่า สิถ่ายรูปนำบ่ฮะ เอ้ย กินมาม่าซะ มาม่าบ่อึดดอก <laughs> หามาไว้ให้เป็น เป็นก้อนก็มีเป็นอันนั้นก็มี บ่อึดเลยมาม่า กินลงไป
จงมาไว้มื้อแลงมากก็สิได้เอาให้มันกินเลย
ไปซุกมาไว้ล่ะซ้ำมีเวลาว่างมาแต่ส่งสการก็ยามมื้อแลงก็ได้ ออกมาเอาอัน
ทั้งบ่ไปเลยเอาที่ห้อยนี่ล่ะ
เทให้กินเลยแล้วก็
แค่นี้ล่ะ
มันจังนั่นบัดกิน ส่งสการมาก็ฟ้าวมาเอาน้ำให้ควายกินก็ฟ้าวเขาไปเฮ็ดกับข้าวให้ย่าเฒ่ากินหั่นตัวบัดนี้
เป็น
ภารกิจแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย
คนป่วยเป็นไดบุ
เทั้งคนป่วยก็พองโอ้ย
ป่วยอีก คนป่วยพันเดี๋ยวไปซ่องมึงกับได้มึง
มา แต่ว่ายามเช้าอัน เรากินข้าวป้อนข้าวแล้วกันเลยสิ
เออให้มันเศร้าแล้วกินแล้วล่ะมันจ้อยเอาให้กินแล้ว
ก่อนละ
นี่พ่อหอยแล้วมาเผาอันนี้
ถ่ายรูปดิ้นกุกกุกกักกัก <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเทิงย่างเทิงอัน เว้าไปนำนี่ จะแม่นใบย่างบ่เบิดเป็นเนาะ
บ่เบิดเป็นแล้วเผาแค่ว่าจักรอบแล้วเด้นี่ คันแม่นบ่เผานี่
มันก็มีแต่ต้นยางคักๆเด้
คันบ่เผานี่มันเที่ยงหัวเผาแล้วเด้
เฮ้ย ต้นยางใหญ่หลายคักพี่น้องเอ้ย มีหมาบ่ล่ะ อันยายเฒ่าเพิ่นเปิดประตูหมาออกมาบ่ บ่ มันหมาหลายโตแม่นเนาะหมาลาว อันนี้ก็เตรียมค้อนไปนำตั๊ว บ่ ทางหลังบ้าน สวนหลังบ้านยายเฒ่า พี่น้องเอ้ย โอ้ บักถั่วลาวมีหน่วยอยู่ตัวนี้ เอา อันบักงิ้วต้นนี้คือบ่ทันได้เป็นอัน คือบักงิ้วต้นนี้คือบ่ทันได้เป็นดอก บัดของอันตาอันใบแหม แล้วคือเป็นหน่วยแล้ว
มันเป็นแล้วนะ หน่วยก็เป็นแล้ว
ใช่
จับ
มันบ่จับบ่ต้นนี่
ดอกมัน
โอ้
จับ หน่วยบ่ดก เขาไม่ให้ใบมันดกเนาะ
แม่น ดกของเรา พากันมาสุกน้ำไปไว้ให้ควายกินตามเดิมละจ้า พี่น้องเอ้ย อาบน้ำแต่งตัวมาอย่างดีก็เหื่อออกคือเก่าล่ะ เทื่อสิได้ไปส่งสการ ปอบเวียกหลาย <laughs> หลบซ้ายหลบขวาอยู่ ทั้งหลบนำผู้เฒ่า ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พี่น้อง สวัสดีก่อนค่ะ ฮะ แม่น สวัสดีค่ะ โอ้ย เอาสายยางอยู่ข้างในพุ้นบ่ แต่เก่าแล้วคือเอาต่อไว้นี่ โอ้ เราไปเปิดใส่โอ่งสวนหน่อยละ มายัง ส่ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ เอา ย่างมา เปิดน้ำพร้อม
หมากอันนั้นแหม
หืม
หมากผักชีเพิ่นแหม ใน
โอ้ ว่าแต่หมากไอ้อีหยังก่อน ผักสะไล หมากสะไลหน่อยแหม
ใส่ บ่เห็น
เท่านี้ก่อนนะจ้า พี่น้อง สวัสดีค่ะ